สวัสดีค่ะพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าวันนี้นะคะ มาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเพลงเรารวมพลังค่ะ เรารวมพลังให้เป็นเนื้อเดียวกันห่วงใยกันผูกสัมพันธ์นั้นแน่นเหนียว ยึดพระคำนำมุ่งมั่นนั้นเด็ดเดี่ยว มีพระเดียวคือองค์พระเยซู แบ่งปันความรักให้ประจักษ์แก่ทุกคน โปรดอดทนเพราะพระองค์ทรงให้รู้ เดินตามทางขององค์พระเยซู ทรงรอบรู้แสงธรรมนำทางไป อธิษฐานทุกการเพื่อกันและกัน รู้แบ่งปันรักพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ร่วมจับมือก้าวเดินกันต่อไป ต่างหนุนใจกลมเกลียวให้เป็นหนึ่งเดียว ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา โลกนี้จะมีความสุข เพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกัน ทั่วโลกาพาสุขสันต์โจรไปนั้นและให้มดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นช่องเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัว เพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้พระคำที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ตั้งแต่ตีสามค่ะ อ่าแล้วมาเผยแพร่จดโน้ตไว้แล้วมาเผยแพร่ช่วงนี้นะคะ สดุดีบทที่ แปดสิบห้า ข้อ เจ็ด เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้เผยแพร่ค่ะ อ่ากล่าวภาษาอังกฤษมาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะพี่น้อง Show us, O Jehovah, your loving kindness and your salvation. Salvation แปลว่ากอบกู้ให้รอดนะคะ May you give to us แปลเป็นไทยว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์และโปรดปรานความรอด โปรดประทานความรอดแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ฉะนั้น ขอทรงสำแดงความรักและประจักษ์ในทั่วโลกาประทานความรอดแก่มวลประชาในทั่วหล้าพระองค์ทรงให้รอด ฉะนั้นพระเจ้าทรงให้รอดทุกคนนะคะ พยายามติดสนิทกับพระคัมภีร์นะคะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อ และติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์รอดแน่นอนค่ะพี่น้อง และสุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อ สาม นะคะ No man will be firmly อ่า firmly นะคะ อ่ามั่นคงแน่นอน established แปลว่าตั้งหลักฐาน by wickedness อ่า wickedness แปลว่าความชั่วร้าย but as for the root uh, foundation foundation แปลว่าวางรากฐานนะคะ of the righteous one it will not be caused To stagger stagger แปลว่าเดินเซถลา หรือว่าคลอนแคลนชีวิตคลอนแคลน เราจะไม่คลอนแคลนนะคะ ถ้าเป็นคนชอบธรรมนะคะ แปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าไม่มีใครยั่งยืนอยู่ได้ด้วยความชั่ว แต่รากฐานของคนชอบธรรมจะไม่คลอนแคลนอาเมนฮาเลลูยา หากคนชั่วจะไม่ยั่งยืนจงรีบตื่นมาเชื่อพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ทุกค่ำเช้าเชื่อพระเจ้าแล้ว เป็นคนชอบธรรมนำความดี ไม่ล้มลงแน่นอน ไม่คลอนแคลน ชีวิตไม่ต้องเซถลาอีกต่อไปนะคะ อาเมนฮาเลลูยา และมาระโกบทที่ หก ข้อ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบ นะคะ And when they saw him walking on the sea พระเจ้าทรงเดินบนน้ำได้เห็นไหมคะ พี่น้องนะคะคนก็ตกใจ <laughs> They are they suppose it was a ghost เขาทั้งหลายเห็นปุ๊บสาวกทั้งหลายเห็นปุ๊บคิดว่าผีนะคะ ghost แปลว่าผี And cry out แล้วก็ตะโกนออกไปนะคะ ร้องออกไปนะคะ For they all say, say uh, saw him เมื่อทุกคนเห็นแล้วก็ uh, and were troubled กลัวใช่ไหมคะ uh, but immediately ในทันใดนั้น he talked with them แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขา and said to them ตรัสกับพวกเขาว่า be good cheer อืมอย่าปลอบใจนั่นเองทำใจดีๆไว้ It is I คือฉันเองคือพระองค์เองคือเราเองนะแปลเป็นไทยได้หลายอย่างนะคะพี่น้องภาษาอังกฤษไม่เป็นชอบ Do not be afraid อย่ากลัวเลย เห็นไหมคะอ่าแปลเป็นไทยทั้งหมดได้ว่าเมื่อเหล่าสาวกเห็นพระองค์ทรงดำเนินบนทะเล เขาสำคัญว่าผีและพากันร้องอึงไป เพราะว่าทุกคนเห็นแล้วก็กลัว แต่ในทันใดนั้น พระองค์ทรงออกพระโอษฐ์ตรัสแก่เขาว่าทำใจให้ดีไว้เถิด เราเองอย่ากลัวเลย พระองค์เสด็จขึ้นไปหาเขาบนเรือ แล้วลมก็เงียบลงเห็นไหมคะพี่น้องนะคะอ่าอันนี้ พระองค์ทรงทรงสำแดงอัศจรรย์มากมาย พระองค์ทรงดำเนินบนน้ำได้ คนร้องไปว่าเห็นเป็นผี แต่พระองค์ทรงตรัสว่าทำใจให้ดี อย่ากลัวนี้นี่คือเราเองอาเมนฮาเลลูยาถ้าคนธรรมดานี้เดินบนน้ำไม่ได้แน่นอนนะคะพี่น้อง พระเจ้าทรงทำอัศจรรย์ฉะนั้นเชื่อพระเจ้ากันเถิด ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงข้อเจ็ดนะคะ Be anxious anxious แปลว่าอย่ากลุ้มใจนะคะอ่า for nothing อย่ากังวลใจเรื่องใดเลย อย่ากลุ้มใจเรื่องใดเลยนะคะ But in everything by prayer แต่ต้องอธิษฐานทุกสิ่งต้องอธิษฐานนะคะ Supplication อ้อนวอน and uh, with thanksgiving ด้วยการขอบพระคุณ Let your request วิงวอน be made known to God นะคะ อธิษฐานวิงวอนและขอบพระคุณต่อพระเจ้านะคะ ต้องทำกันทุกคนนะคะ And the peace of God สันติสุขความสันติสุขของพระเจ้านั้น which uh, surpass all understanding will guard your heart and mind through Christ Jesus นะและสันติสุขแห่งพระเจ้าเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องใดพระเจ้าไม่ให้กังวลนะคะ อย่ากังวลในสิ่งใดๆ มอบหัวใจในการอธิษฐานขอบพระคุณในทุกรายการสันติสุขผ่านจิตท่านเกินความเข้าใจในทางพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ฉะนั้นขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าเรื่อยไป เพราะวางใจในพระองค์ สัตย์ซื่อถือมั่นคง ยกพระองค์น้อมกล่าวบูชา ขอบพระคุณนะที่ทรงไถ่ให้เป็นไทยทั่วใต้ฟ้า ขอบพระคุณนะทุกเวลาทุกชีวาได้รอดปลอดภัย ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเอาฮาเลลูยา พระเจ้าคุมภัยคุมพานคุมเจ็บคุมคายคุมทางคนร้าย อย่าได้บิทาให้มีปัญญาและพระเจ้าอวยพรนะแม่เออและพระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนฮาเลลูยา วันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำนะคะ ภาษาแปลกๆ ช่วยคนนะคะอัลลตโกฟอร์กเซตโกโกฟอร์กเซบางคนโทรมาบอกว่ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหนี้สินกำพร้าหย่าร้างผิดหวัง มีเคราะห์กรรมมากมาย พี่น้องเชิญอธิษฐานร่วมกันกับแม่เพนเลยนะคะ ฮาเลลูยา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  สาธุการแด่พระเจ้า โอ้พระบิดาปะกัสโกโรผู้ยิ่งใหญ่เหนือนามใด ๆ ในโลกลัตโกโฟเรเกเซลูกขอขอบพระคุณพระองค์ลัตโกโฟเรเกเซที่พระองค์โปรดฟังลูก ลูกทราบว่าพระบิดาและก็สิโกทรงฟังลูกเสมอ เพื่อทุกคนในโลกนี้ให้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ลูกให้ช่วยผู้คน โอ้พระบิดาลัตโกโฟเรกสทั้งความมั่งคั่งเกียรติจากพระองค์ทรงครองอยู่เหนือทุกสิ่งฤทธานุภาพอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงกระทำให้ใหญ่ยิ่งและประทานกำลังแก่คนทั้งปวง บัดนี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ขอสรรเสริญพระนามอนุโรธโอพระบิดาเจ้าข้า ลาตโกโฟเรกซีเดโกโกโฟเรกซีเดโกโกโฟเรกซีหากลูกทำผิดเรื่องใด หรือพี่น้องทำผิดเรื่องใดกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ บาปชำระด้วยพระโลหิตที่กางเขนโอพระบิดาเจ้าค่ะลาตโกฟอนแอนตกฟอนและกซีเดโกโกโฟเรกสำนึกผิดแล้วไม่ทำบาปอีกเลย ตั้งแต่มีพระเจ้าลาตโกฟอนแอนตกซีนตโกฟอนแอนตกซีนโกตโกโฟโอพระองค์ลาตโกฟอนแอนตกซีนโกตโกโฟเรกซีบางคนมีปัญหาเศรษฐกิจครอบครัวปัญหาหนี้สินกำพร้าหย่าร้าง มีข้อกรรมมากมาย พระองค์ทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟ ขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิต ลูกและทุกคนด้วยเถิดโอ พระบิดาเจ้าข้าประกาศเซโนโกลาตโกฟอนกาเซขอพระองค์ทรงชำระลาลกาซิโนตโกฟอนกาทราคาซีโดโกโก ให้หมดไปด้วยฤทธิเดชของพระเยซูอรากาสิโกโกโฟด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าลาตโกโฟรากาเซสโกโกโฟรากาเซสามารถคลี่คลายกรรมได้หมดอาลาตโกฟอนเลนตกเซนตโกฟอนกาซีตโกโกฟอนตกาเซนโกโกโฟรากาเซลาลาตกาซีโนตโกฟอนกาซีโนโกโกโฟทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ลาตโกฟอนตกาฟอนลาตกาซีนตโกฟอนตกาซีนโกโกลูกวางใจในพระองค์ลาตโกฟอนกาซีตโกโกโฟรกาซีตโกโกโฟรกาซีขอมอบทุกอย่างไว้ที่พระองค์พาลาตกาฟอนลาตกาฟอนกาเซนฮอลาตโกฟอนกาเซนโกโกฟอนกาเซวันนี้ขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าเถิดเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ